สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เด้อจ้าเด้อ มาจากกินข้าวนมจีนกับยายมื้อนี้ยายพากินนมจีนจ้ะ แกงเขียวหวานจ้ะ แกงเขียวหวาน ตีนไก่ ลูกชิ้นจ้ะ ลูกชิ้นปลาหมึก ใส่พริกอีกกัน แล้วน้ำยาบ่ บ่เผ็ดคักปานใด เผ็ดแน่นิดหน่อย อันขางกันนะจ๊ะเนาะ ยังไงก็ฝาก ช่องคุณยายโดนัทไว้นำเด้อจ้ะเด้อทุกผู้ทุกคน ซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนี่เด้อจ้ะเด้อ อืม น่ากิน มาแข่งจ้ะ ขอซิมน้ำ กล่องแม่คือขาวแต่แดดแห้งมามื้อนี้ มื้อนี้อากาศดีจ้ะข้างนอกแดด แดดจ้า จังว่ากล่อง แสงโพดคือยายขาวจนว่ะ อืม ใช่ นัว ผักเขาก็มีแครอทจ้ะ แรดิช พริกหวานจ้ะ ดอกไอ้นี่ ดอกกระหล่ำจ้ะ งับเขาเลี้ยงหน่อยก่อน ลูกชิ้นปลาหมึก พ้อกันมื้อนี้ตอนบ่ายๆเนาะจ้ะ บ่ายสี่โมงครึ่งประมาณ สิค่ำแล้วจ้ะ ข้าวเที่ยงบ่ายสี่โมงครึ่ง เลิกงานก็บ่ายสองครึ่งจ้ะ ก็เลยกินข้าวเที่ยงค่ำ แล้วดิหัวน้อยหน่อย หัวน้อยนึง ปานนั่น ปานมะเขือเทศ แต่ว่าขาวดีดีข้างใน กรอบ ให้มักคลิปยายโดนัทกับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนำเด้อจ้ะเด้อ กดแชร์ให้ยายนำเนี่ย ปีกายปลูกไว้ หลาย ปีนี้บ่ได้ปลูกจักต้น แล้วดิ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เด้อจ้ะเด้อ พูดมาคุยกันเนาะติเตือนกันได้จ้ะ เบิ่งข่าวอั่น โควิดอยู่เมืองไทยโอ้ย แต่ละมื้อ ตาย้านคัก เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อใดหวังว่าอั่น ฟังข่าวสิได้ยินว่าเออลดลงแล้ว มันไม่ยังเชื่อ มีแต่เพิ่มขึ้นมื้อนี้เท่านั้นเท่านี้ จักยามใดจั่งสิหมด ยามใดบ่สิได้เห็นข่าวอั่น ประเทศไทยเปิดแล้วเด้อโควิดหมดแล้ว เห็นแล้วหัวหดหู่เหนื่อยใจ วัคซีนก็บ่เปลี่ยนใหม่จักเที่ยรู้อยู่ว่าวัคซีนมันบ่ ประสิทธิภาพมันบ่ดี ประสิทธิภาพมันบ่ดีมันบ่แข็งแรงพอสู้อั่น โรคบ่ได้ก็ยังสั่งซื้ออยู่นั่นล่ะ ประเทศไทยเกิดอิหยังขึ้น โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ยายก็ฝากไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะเด้อใครมัก คลิปยายโดนัทก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนำในเด้อจ้ะเด้อ ยายฝากไว้นำแหน่ช่องน้อยๆเพิ่งเปิดใหม่จ้ะยายก็บ่เก่งดอก หัดเฮ็ดไปนำเนาะจ้ะเนาะ หัดไปเรื่อยๆแหละจ้ะส่ำกันกับเข้าโรงเรียนใหม่นั่นแหละ เว้าก็บ่เก่งดอก จั่งใดก็ ฝากไว้นำพี่นำน้องแหน่เด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางเมืองไทยก็ ดูแลรักษาเจ้าของดีๆเด้อไปไสมาไสก็อย่าลืม แมส แล้วก็ เจลล้างมือพกติดตัวไว้ได้ตลอด ออกบ้านใส่แมสปั๊บโลดกันไว้ดีกว่าแก้เด้อจ้ะเด้อไผบ่ทันเป็นก็อย่าให้มันได้เป็น โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า โอ้ย